สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยใครเข้ามาก็ฝากติดตามกดชมคลิปกดกระดิ่งตัวบนกดระฆังไว้ด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือวัดหนองสโหนครับ เป็นวัดพระธาตุข้าวเปลือกซึ่งมี อารยธรรมมาตั้งแต่
สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน
สมัยอ
ผมจะพาเข้ามาชมที่วัด ทุ่งสนุ่นรัตนารามครับ ความพิเศษของวัดนี้ผมจะมาชมเจดีย์ข้าวเปียกครับ กับเรื่องราวของพระคำนาและก็พญานาคที่มี ความแปลกใหม่แล้วก็จะให้ชม ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ก็เข้ามา ในวัดแล้วนะครับ ก็ คนมาทำบุญ ไหว้พระ ท้าวเวสสุวรรณเยอะพอสมควร ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าชมบริเวณเวียนวัดแล้วก็มี ประตูทางเข้าอธิษฐานพญานาคราชสถิตก็มีลอด ลอดพื้นใต้โบสถ์ด้วยครับ เดี๋ยวผม จะพาเข้าชม กองอำนวยการ อันนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมีทุกวัดแหละ ก็คนมาก็เยอะพอสมควรครับ นี่ก็คือกองอำนวยการสถานที่บูชา สังฆทาน ก็ คงไหม จุดแลกเงิน บูชาดอกไม้ครับ ชาน้ำแดง เราเราไม่ต้องเอาน้ำแดงก็ได้เนาะครับทำบุญเฉยๆเนาะ ทำบุญเฉยๆ <laughs> ไม่ไม่ต้องเอาดอกไม้ก็ได้เนาะครับเนาะ
ได้จ้าได้จ้าแล้วแต่จ้า
ครับ สาธุอยู่ที่ใจครับก็ มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับ ก็เอาใจตามสบายฮะ ไม่ได้ซ้อมก็เหล็กเราก็มาทำบุญ ฮะ อ้อก็ไม่บอก
รู้ได้ไงพี่ก็รู้ที่ไหนพี่ก็มา
<laughs> อันนี้ให้ดูบริเวณ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆของวัดนะครับ ชื่อวัดทุ่งสนุนรัตนารามครับก็มีกิจกรรมในวัดขายลอตเตอรี่ก็ธรรมดาปกติทั่วไป เดี๋ยวผมจะ พาไปดูลอดใต้อุโมงค์โบสถ์ ครับ ก็ร่มรื่นดีครับตอนนี้แดดยังไม่ได้ร่มโพร่มไทร ท้าวเวสสุวรรณพญาเศรษฐีเมืองกำแพงครับ ทุ่งสนุนรัตนศาสดาราม เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆบริเวณ นี่ผมจะขึ้นมาทางในโบสถ์แล้วนะครับ ชมภายในโบสถ์ว่าเป็นยังไง แบบลูกแกะสลักฝาผนังง่ายๆนี่ครับ ภาพฝาผนังก็เขียนเป็นโบสถ์ใหม่ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลอดใต้อุโมงค์โบสถ์ ก่อนที่จะไปชมเจดีย์ข้าวเปลือกทำจากข้าวเปลือก
ทานอะไรยังสนามประภาเนาะ เดี๋ยวเป็นบุญเป็นบุญเป็นกุศลวันนี้ จะมีโอกาสไปแล้ว
ครับ ก็มีศาลล้อมรอบ ไม่แน่ใจใส่รองเท้าลงได้ ทางขึ้น โอ้ นี่เหรอ อ๋อ นี่ อ๋อ อ๋อ อ๋อใต้โบสถ์เป็นแบบนี้ อืม อ๋อ ใต้แท่นพระ ใต้ อ๋อ <laughs> แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาอีกด้าน ก็จะมีรูปพญานาคคู่ ครับ ก็ มาชม เจดีย์ข้าวเปลือก อ๋อผมนึกว่าปั้นเป็นแบบ หินแล้วข้าวเปียกมาชุบๆคือคือทำจากรวงข้าว <laughs> ทำไม รักษาได้นกไม่มากิน อ๋อครับทำเอารวงข้าวมาเป็นไผ่เหมือนไผ่หญ้านี่ครับ ก็มีร่องรอยของนกมากินอยู่เขาก็คงทำใส่ทุกปีงั้นนะ ข้างในก็ ไม่มีอะไรครับ ก็คงจะทำใส่ทุกปีถ้าเท่าที่ดู ก็มีร่องรอยของนก ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินมาตรงถึงตรงลานพญานาคนะครับ เกตนาชิลีเทวี อันนั้นคือนาคตัวผู้ พญาวิรูปักษ์ โขนาคาธิราชครับ ก็ เป็นคำไหว้คำบูชา วัดก็ประดับประดาตุงไว้สวยงาม
มาด้วยเนาะ
อันนี้ก็เป็นประวัติและแผนผังของวัด
ญาติโยมเข้ามาแล้วนะโยมนะ
ครับ หลวงพ่อมงคลแสนสุขอยู่ด้านในนี้ครับ
นะ แล้วเนาะก็เอากระเป๋าเอาตังค์หรือกระเป๋ากระเป๋าของเราโยมลอดท้าวเวสสุวรรณเนาะ
เสส ปัจจุบัน พญา ท้าวเวสสุวรรณ
เก้ารอบ
พญานาค
นะก็จะเป็นสิริมงคล
หมวกพระธาตุข้าวเปียกครับ
นะครับ จะแล้วได้เงินแล้วเราก็ได้ทำแล้ว
สำหรับประวัติของวัดก็
สิ่งใดมาก็ต้อง
มีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สองงานสองตารางวาครับ ตั้งอยู่ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคีเอ้าในจังหวัดกำแพงเพชรล่ะ
เข้าไปยัง อุโบสถเนาะ
เริ่มสร้างเมื่อปี
อุโบสถนั้นก็เป็นอุโมงค์
สองสี่เก้าห้า
ลอดใต้
ครับ
พระอุโบสถ
โดย
แต่กุฏิลูกนิมิตก็พระ
เชื้อสายลาวเวียงได้อพยพมาจากราชบุรีครับมาตั้งถิ่นฐานเป็นกลุ่มแรก
ที่จุดเข้าก็ ทีนี้โยมลงทางนี้ก็ต้อง
และลาวข้างมาจากนครปฐมและชาวอีสานจากจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดขอนแก่นเป็นต้นก็มาอยู่รวมกันนะตรงนี้
ทางโยม อุโมงค์ใส่
ก็เลยสร้างวัด ทุ่งสนุนขึ้นมา
โบสถ์ เนาะเมื่อเสร็จแล้วก็ขึ้นไปกราบพระประธาน
เดี๋ยวผม
ครับ
จะพาดูในส่วนของลานธรรมว่าเขามีอะไรบ้าง ในส่วนตรงนี้
ก็ทำมงคลมงศพ เนาะให้กับผู้ที่ ไม่มีเงินมีทองเนาะที่จะทำ ที่จะนำร่างตัวเองนะไปฌาปนกิจเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะตั้งแต่คนรวยเนาะตั้งแต่ศรัทธาที่เล็ก
วัดทุ่งสนุนพัฒนารามครับ
น้อย นี้ไม่ใช่ว่าเพราะคนบ้านทุ่งสนุน หรือวัดทุ่งสนุนแล้วก็มีคนต่างบ้านเนาะต่างวัดก็มาขอช่วยเหลือกัน เราไม่มีเนาะก็ต้องมาขอที่นี่ แป๊บนึงนะ
ก็จะขอจบคลิป วัดทุ่งสนุน ไว้เพียงเท่านี้เพื่อนที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ